สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับ วงจรไฟฟ้านะครับ เกี่ยวกับการหากระแสไฟฟ้านะครับ ใน วงจรไฟฟ้านะครับ ก็คือ ลวดความต้านทาน4เส้นนะครับ ต่อกันดังรูปนี้นะครับ ถ้าความต่างศักย์ระหว่างปลายทั้งสองของความต้านทาน4โอห์มก็คือบริเวณนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ8โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็คือ V ตรงนี้นะครับ8โวลต์นะครับ จงหากระแสไฟฟ้าที่ ไหลผ่านตัวต้านทาน8โอห์มนะครับ ก็คือ หาเส้นนี้นะครับ ก็คือหา I1 นี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูว่า ตอนนี้เนี่ยเราทราบบริเวณนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ ความต่างศักย์ที่4โอห์มนะครับ เราสามารถใช้กฎของโอห์มนะครับ หา I ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ I เนี่ยเป็น I รวมนะครับ เพราะว่าเป็น I ที่ผ่านบริเวณนี้ก็คือ I ที่ผ่านบริเวณนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นหา I มาก่อนนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ I รวมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นการเส้นนี้ทั้งเส้นนะครับ หัวท้ายนี้นะครับ ก็คือกระแสไฟฟ้าจะเท่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นเดียวกัน เท่ากับ V คือ 8 นะครับ R คือ 4 นะครับ เราคิดที่บริเวณ BC นี้ก่อนนะครับ ก็จะได้ 2 แอมป์นะครับดังนั้นเราทราบแล้วว่ากระแสตรงนี้คือ 2 แอมป์ I รวมนะครับ I ตรงนี้ก็2แอมป์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคำถามไม่ได้ถามตรงจุดนี้นะครับ จะถามตรง I 1นะครับ แต่ว่า เราสังเกตว่า 2 ตัวนี้นะครับ บนล่างนี้นะครับ บนล่างนี้ก็คือเป็นการต่อแบบ ขนานกันนะครับ ถ้าการต่อแบบขนานกันเนี่ย ก็คือ ความต่างศักย์จะเท่ากันนะครับ เราต้องเขียนว่า ขนานนะครับ V เท่านะครับ ก็คือ V บริเวณนี้เท่ากันหมดเลยนะครับ เราตั้งชื่อว่าเป็น Vx ก็ได้นะครับ แต่ว่า V ตรงนี้กับ 8 นี่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่า V ที่บริเวณเส้นบนกับเส้นล่าง 2 เส้นตรงนี้จะเท่ากันนะครับดังนั้น เราอาจจะตั้งข้างบนเป็น V1 กับ V2 ก็แล้วกันนะครับ ข้างล่างเป็น V2 ข้างบนเป็น V1 นะครับเราก็ตั้งสมการ ว่าขนาด V เท่าก็คือ V1 เท่ากับ V2 นะครับ V1 คือ V ข้างบนนะครับ ส่วน R ข้างบนเนี่ย เรารวมกันนะครับ เรารวมกัน2ตัวนี้นะครับ รวมกัน นะครับ เราได้15นะครับ R รวมข้างบน กูเขียนว่า R1 แล้วกันนะครับ เท่ากับ15เพราะว่าเกิดจาก8บวก7นะครับ8กับ7นะครับ เป็นการต่ออนุกรมนะครับ ต้องเอามาบวกกันเลยนะครับ ส่วนข้างล่างไม่ต้องรวมแล้วนะครับ นี่คือถือว่าเป็น R2 แล้วกันนะครับ10 โอห์มนะครับ ก็จากกฎของโอห์มนะครับ V1 ก็ I1 R1 นะครับ ส่วน V2 ก็คือ I2 R2 ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราทราบว่า I รวม เท่ากับ2แล้วใช่ไหมครับ I รวมมันเกิดจาก I รวมก็คือ I1 บวก I2 นะครับ เพราะว่า ดูจาก ตรงนี้นะครับ ก็คือกระแสเข้ามา I นะครับ I รวมนะครับ ก็จะแยกเป็นซ้ายและขวานะครับ บนและล่างนะครับ ก็คือ I1 กับ I2 ดังนั้น I รวมมันคือ I1 กับ I2 บวกกันนะครับ แต่ว่าดังนั้นถ้าเกิดเราทราบ I รวมคือ2ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะทำ I2 ในรูปของ I1 นะครับ โดยการ I2 ก็เท่ากับ2ลบ I1 นะครับ เพื่อต้องการให้ตัวแปรเป็นตัวแปรเดียวนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็ I1 นะครับ R1 ก็15นะครับ อันนี้ก็ เราแปลง I2 ก็คือ2ลบ I1 นะครับ เพราะว่าเราต้องการกำจัดตัวแปร I2 ออกไปนะครับ ก็คือเหมือน มีกระแสเข้ามา2นะครับ พออันบนออกไป I แล้วก็ข้างล่างก็ต้องเอาทั้งหมดลบ I นะครับ คูณ10นะครับ R2 คือ10ดังนั้นเราก็จะแก้สมการหา I ได้แล้วนะครับ I1 นะครับ ก็เป็น15 I1 เท่ากับเอา10เข้าไปคูณเลยนะครับ20ลบ10 I1 นะครับ10นี่ย้ายมาบวกนะครับ ย้ายมาบวกฝั่งนี้นะครับ25 I1 เท่ากับ20นะครับ เดี๋ยวแบ่งมาตรงนี้นะครับ ดังนั้น I1 นะครับ เท่ากับ 20 ส่วน 25 นะครับ 54 55 นะครับ ก็ได้ 0.8 แอมป์นะครับ ดังนั้นเรามีกระแสรวมทั้งหมด 2 ใช่ไหมครับ ข้างบนเอาไป 0.8 ดังนั้น I2 ก็คือข้างล่างก็คือ 1.2 แอมป์นะครับ ดังนั้นโจทย์เขาถามนะครับ ถามข้างบนนะครับ ดังนั้นคำตอบคือ 0.8 นะครับ ก็ตอบข้อ 2 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับ